นอกจากนั้นแล้วนะครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ยังไปพบปะเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 ด้วยนะครับมุ่งสร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนครับ ที่โรงแรม Heritage เชียงราย Hotel and Convention นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พบปะเครือข่ายสื่อมวลชนในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 ภายใต้กิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่ายสปท.3 โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนโดยระบุว่ากรมประชาสัมพันธ์นับเป็นกรมสื่อสารของประเทศที่มุ่งสร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนไปจนถึงคนไทยคนสุดท้ายไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ต้องได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเชื่อถือได้และมีคุณภาพเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากนโยบายต่างๆของรัฐบาลพร้อมเดินหน้าเพิ่มการมีส่วนร่วมและเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการกระจายข้อมูลข่าวสารให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย
โอกาสนี้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มอบรางวัลให้แก่นางสาวณัฐมนแก้วพิทูลเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับภาคสปท.3 ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเครือข่ายคุณภาพของกรมประชาสัมพันธ์ระดับประเทศนายเสน่ห์เชียงลาเจ้าของบัญชี TikTok Thailand Citizen รางวัล TikTok Influencer กรมประชาสัมพันธ์ประจำไตรมาสที่ 4 ที่มียอดถูกใจมากเป็นลำดับ 3 และมอบรางวัลเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เครือข่ายและบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ด้านนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 นะครับได้แนะนำคณะผู้บริหารและสื่อโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่ช่อง 11 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสื่อออนไลน์ในสังกัด 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมการทำงานระหว่างเครือข่ายด้วยหัวใจการทำงานที่มุ่งนำเสนอข้อมูลข่าวสารของภาครัฐส่งต่อถึงประชาชนอย่างถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้และนำไปใช้ประโยชน์ครับ
นอกจากนี้นะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้รับฟังการบรรยายการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จากนายเกษมสรรวีรกุลตอกย้ำความสำคัญของเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์และพัฒนาศักยภาพด้านการใช้สื่อโซเชียลการพูดการสื่อสารเพื่อการประชาสัมพันธ์มุ่งให้บุคลากรและเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์สู่พี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับก็เป็นงานเครือข่าย